พอแล้วพี่น้องพอแล้ว
อ๋อ โอ้คุยงามเนาะ
ป๊าดที่ถูก อย่ามาเด้อข้อยขี่อยู่ บ่ไปที่แนวนี่ เยี่ยงก่อนเยี่ยงก่อนไปบ่ ไปได้ไปได้ บูป่ามาเลยพี่น้องเอ้ย
ตามขาเองหามเลย
โอเค เดี๋ยวผ่านมาผ่านมา วางวาง ตอนนี้มาหอดป่า สี่โมงสิบสามนาทีตีสี่เนาะพี่น้อง กำลังขึ้นมาป่า
มีหลายคุณไปมันจะบ่ได้
ป๊าดครั้งแรกของชีวิตเด้อนี่ มันยัง
เดี๋ยวต่อ
มันยังเห็ดปวก <laughs> บ่เคยมาอีก ไผเนี่ยเคยมาเยื่อง โอ้มีแต่คนบ่เคยจักอันนะ มาหาประสบการณ์เอาเอง
งูสัมปานนี่ใช้
<laughs> คักพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเราสิเลาะตามจ่ายตามนี่แหละพี่น้อง ตอนนี้มันก็ใกล้สิแจ้งแล้วเนาะ ทานกันเยื่องคือกัน ฮะ บรรยากาศตีห้า สิบสี่นาที ยังบ่ทันได้เพาะพ่อหลอกพ่อหมู่หรอกพี่น้อง แจ้งแน่เนาะ ยังหาเห็ดบ่เห็นอยู่พี่น้อง จักมันออกอยู่ทางใด หาต่อไปเนาะพี่น้อง พี่น้อง เขาเอิ้นเห็ดเห็ดระโงกหรือเห็ดหน้างัวนี่แหละ มันน่าได้เนาะใส่กระตาเข้าไป
ตามเขาพูด
ใส่เยื่องมาเบิ่งมา เออ
อืม
จีบมาเบิ่ง
ยังก็บ่มีเลย
นี่นี่เสียม อันนี้สิถือให้
ไข่มันเลย
แม่นบ่
ไม่เป็นไร
เขาเอิ้นเห็ดอิหยังก่อนเห็ดหนังงัวหรือเห็ดหนังงู
หาเห็ดไรเออหาเห็ดหล่นนะ บ่จักเลย
มาพี่น้อง เห็นบ่อัน ตอนนี้ครับพ่อจะจะพาบอกเขาเด้อ พ่อเห็ดปวกเลยเห็ดปวกเลย เอาเบิ่งอาจจะเก็บเอาถือถือ เอามามีด แต่ว่ามันมันบานเนาะ
มันบานเนาะปูทางใน
อู้น้องอัน
ทางในมันหลายมัน
น้องเสือเห็นเนาะว่าเห็ดอีหยัง เอามาเก็บก่อน
ข้างใน
ไม่อยากจะโม้นะครับ
ทางในมันหลายมัน
นี่
อ่าเลย
เว้ย เจอแล้วเจอแล้ว
โอ้ว้าวโอ้ว้าวโอ้ว้าว
เจอแล้ว
เจอแล้ว
นี่นี่มาเบิ่งเดินมาเบิ่งใกล้ๆมา
ได้เลย
บานไว้ดิ
โอ้
ดีไหมเดี๋ยว
บานเนาะ ปลูกทางใน
เจอแล้วเจอ
เจอพุงใหญ่เลยวันนี้
มึงจะจับ
หมออัน หมอเสือว่าเฮ็ดอิหยัง
ทางใน
เคยเห็นเห็ดปวกบ่
หมอ โอ้ยจักเฮ็ดสิเห็น
โอ้ โอ้ โอ้เบิ่งกาดมันคันเอามาตอนมันผดกำลังผดเฮ็ดจังไดเนาะ
โอ้ย
เบิ่งที่ อ๋อ เอาไป เห็นบ่
เห็ดปวกเห็ดปวก
แต่ว่าเฮามาเพาะตอนมันบานเนาะ แต่ว่ามันคือสิมีรุ่นอยู่ดอกเฮา
ทางใน
ตัวมันอัน ตัวมัน
โจนจู
จุ่มๆเนาะ คันเห็นเนี่ยนี่แหละเนาะ เก็บเก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย
เก็บเลยเก็บเลย
ป่านี่แม่นเบิดไปจักจุ่ม
แม่นเบิดแล้ว
จุ่มอยู่บ่ อยู่บ้าน เออเก็บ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  เก็บเก็บเก็บ
โอ้
มาเนี่ย
มาเลยพี่น้อง
ไปเก็บ
อันมา
เออ เอางามนี่เอางามนี่จังบ่อัน อยากเลือก ได้ยินเสียงนกบ่พี่น้อง แต่ยังเป็นป่าไม้อุดมสมบูรณ์อยู่เลยพี่น้อง เป็นป่าหาเห็ดเนาะเป็นป่าอนุรักษ์ ป่าสงวนเขาจะ โอ้ นก สัตว์ป่าอิหยังกะ ยังพอมีให้เห็นอยู่หรอกพี่น้อง บรรยากาศอยู่ตีนลงเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เราลงมาแต่หาเลยเนาะ เอาละหาเลาะแต่แค่มาแต่พูนทางนี้ก็เลาะไปเลย บ่ค่อยเห็นนะพี่น้องเห็นหมู่เดียว คือเห็นเห็ดตัวมันอันบานนี่แหละพี่น้อง ได้ซ้ำ รถทางกระจอดอยู่นี่ ไปเฮาบ่ทันได้เลาะไปทางนี้เดี๋ยวสิ ลองเลาะไปแถวจ่ายเบื้องขวามือเนาะบัดนี้ เลาะไปเบิ่ง เทื่อมันมี เลาะตามแคบเอาไป
โอ้แค่นี้
จะได้จังถือให้โอ้สั่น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  พอแล้วพี่น้องพอแล้ว
อ๋อ โอ้คุยงามเนาะ
ป๊าดที่ถูก ป๊าดที่ถูก
อ้าว
พี่น้องเอ้ย อีพ่ออีแม่ ครั้งแรกเด้อนี่ เดี๋ยวถ่ายงามๆก่อนเดี๋ยวเอาภาพก่อน ให้พี่น้องเบิ่งก่อนนี่เห็ดปวก
ข้างหลังอ่ะ
จุ่มๆเลยเบิ่งมึงอ่ะไปหาเบิ่งมึง โอ้โหทางแห้งดอกใหญ่ อ่ะมาถ่ายให้อ้ายมาอ้ายสิเก็บเดี๋ยวย่านคนมา ย่านคนมาย่านคนมา อย่ามาเด้อข้อยขี่อยู่ ขี่อยู่ขี่อยู่
โอ้กำลังงามเนาะ
มาเบิ่งใกล้ๆมาเบิ่งใกล้ๆมาเบิ่งใกล้ๆ ผู้
เห็นแต่เขาถ่ายรูปเนาะ
เออ
เอาขอตัวจริงเดิน
เอาเออจะเอาเป็นบ่เป็นเนี่ยเฮ้ย
ว้าว
เป็นบ่เป็นเนี่ย โอ้หมุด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  พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนะ บ่เคยหาเห็ด <laughs> ตายเลยหา เอาเบิ่งตัวนี้ก่อนซะ เออเบิ่งใกล้ๆใกล้ๆเด้อ อ๋อ เขาจิบเอาจังซี่บ่
ปิดแถว บ่เคยเอาคือกัน
แต่เก่าเฮาเฮาต้องอันขุด เฮาเอาเสียมเนาะ
อืม
คันเอาอันนี้นี่มันสิ
นี่ได้ผ่าน
เออเอาผ้าเอา โอ้ เอาเอาเอา เอาจิบนะ
จากไหนเบิดงามัน
อืม อืม
เออ
จังซี่เนาะ คือเสียงอันนี้ โอ้ขอบใจเด้อ เจ้าป่าเจ้าเขาเปิดทางให้เด้นี่กำลังขอบกันว่าโอ้ยให้พวกเขาเห็นเถอะ มาครั้งเดียวกันเนาะ
ครั้งแรกแหกมัน
เออ นี่โอ้มีแต่ดอก กาดจุ่มๆเลยนี่ อยู่แปลนเด้เนาะ
อืม
ออกอยู่แปลนเด้อพี่น้องเอ้ย
ตัวนี้ จูงก่อนเนาะพอดีตัวนี้
เออผู้มาเบิ่งใกล้ๆเบิ่ง เห็นอยู่บ่งามอยู่เนาะ เห็นอยู่เนาะเดี๋ยวอาจสิ คอยจีบญาติคนมา
ขี่อยู่
พวกน้องอันน้องอันยังอยู่พุ่นอยู่พี่น้องเลย เพราะว่า แยกกัน เข้ามาก่อนเนาะ
ก็ช่วงสิหลายๆอยู่เนาะ
เออ เอาบ่เป็นนะนี่ เออ แต่ว่าเงิน โอ้มันขาดอันนี้เนาะ
อ๋อ
เฮ้ยเป็นอยู่บ่วะ
จะจีบเอาแบบ
เออ ถ้าเจ็บแค่ไหนวะ
เออแบบนั้น จีบงัดขึ้นงัดขึ้น
มันถึงมันถึงเนาะ พี่น้องที่เขาจะเอาเป็นก็สิเกิดรำคาญเอาบ่จัก เด้อพี่น้องครั้งแรก อีดี
คันเห็นแนวนี้หาได้เบิดมื้อ
อืม หาอะไรมืดๆได้เนี่ย
โอ้ย จนสั่นเนาะ
เออ ตอนนี้เห็นตอนแดดมันสั่นไปเลย โอ้ ตอน หาโมงที่หกโมงเลย ที่หกโมงเช้าแล้วพี่น้องเลย อึบ อึบ อู้มันกำลังสิ
ก็สิบานเนาะ
บาดเนาะ
อะไรสิมาทัน
กำลังสิบาทผู้ดีได้มาทัด หักไป คือตรงจะไม่เอาว่ะ
อยู่เป็นโถ
โอ้ มีแต่หักว่ะ มาแล้วไปก็ได้อย่าพามาเด้อ แถวนี้ โอ้ หนักไปดี เสียมบนเด้อจับเลยเนาะ เขี่ยแต่ว่าทาง เขี่ยเนาะเขี่ยเนาะมาขัง ไปยิงขัง โอ้ ตุบตุบอยู่ ผ่า
ใหญ่อยู่อะเนาะ
เป็นไงเนี่ยเออหาสับ มันค่าหักใหม่พี่น้อง เออเออ หักหัก หักใหม่เอาอย่างเว้ย พอสามหอดเมื่อเมื่อหอดเทือนนี่บ้านเดี๋ยวได้ ตอบคำ โอ้สีดอก อย่างกันยากเลย โอ้เออดอกไง เห็นไหม ไงเนาะ มันหมดเต้น หมดเต้นพี่น้องเลย โอ้
โอ้ มักเจ้าเหี้ยๆอ่อน
เออ เอาซะ ดิหนักก็ดิ ใส่ซะ ฮ่าพี่น้องเลย
อ๋อ
เบิดบ่
โอ้ย
เบิดก่อน นี่
ถึงกับตาเลย
โอ้ยังยัง ไปพี่น้องใส่ได้มี
โอ้
ติดน้อง ฮ่าพี่น้องเห็นดอก ดอกบานไหมเนาะ อ๋อโอเคใช่สิ ดอกจูมีบ่จะเอามีดบ่ เอามีดเนี่ย จิบเอา เดี๋ยวเนี่ยหาเราจูมันก่อนพี่น้อง มันอยู่ในใบไม้บ่จัก ไปเคลียร์เบิ่งเนาะ เผื่อว่ามันจูมจูมในแถวนี้ <laughs> บ่มีติ พี่น้องเห็นอีกแล้ว เก็บเบิ้งน้องเสือนี่นี่ เอามีดนี่ เอามีดตัวนี้เอา มีดหน่อยปาม เออ
<laughs> คือบ่คือ เออมันสิหักสามี
เอามีดตัดมันตีตัดแล้วก็ถอดมัน ว่ามาเห็นไง
เออ
ตัดกัดมันนี่ อืมแล้วก็จับจับถอดจังสิ ตัดการก่อนหัวจับการมันสิหัก โอ้ตัดมันก็ ติดดินดีเนาะ มีจินี่บ่บ่ค่อยอันปานใดบ่ค่อยโอเคปานใด บ่ซ้ำผางัดเดือกอะ
เสียมบ่
เสีย มันบ่อนมันออกหันมันเป็น มันเป็นจังซี่ดิน ดินเป็นโพๆข้างใน
มันคือฝุ่นเนาะ
เออคันดินแห้งๆมันบ่ออกเด้อ
มันคืออันนี้ ในการ ไก่ก่อสร้างไผ่นี่
อืม
เนาะ
ไก่แถวคอสางพระอีกจังซี่ เอาป่าดึกๆเข้าไปทำอิฐ ผมอีหาให้ตายก็บ่เกิด
หมุนป่าหมุน
โอ้ย หักซะ บรรยากาศตอนนี้ฝนตกพี่น้อง ฝนเริ่มตกมาลิ่นๆบอกหามาก็ยังว่าท่านได้พอเนาะพี่น้อง ไกลเติบเลยเนาะแถวนี้ก็ ยังท่านได้พอเฮ็ด สังเกตเบิ่งแถวนี้หินหินจากลายเนาะ หินลายเนี่ยนี่บ่ค่อย เฮ็ดปวกบ่ค่อยมักมักออก เดี๋ยวสิเลาะเบิ่งตื่มอีกมาพี่น้อง ตอนนี้เราขี่รถเข้ามานี้เนาะ เป็นจ่ายหนึ่งแต่ว่าแถวนี้สิเป็นอัน พี่ปราสาทเนาะเป็นปราสาท เก่า หรือว่าปราสาทปัจจุบันบ่เขาเจ้า ก็ยังมาเผาแล้วก็พังอันนี้เนี่ยนี่เนาะ กองขี้หินขึ้นแนวนี้พี่น้อง แต่ก่อนบ่น้อยเคยมา เลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่นี่ล่ะ ตอนนี้น้ำท่วมก็มานอนอยู่นี่ล่ะพี่น้อง เบิดหมู่บ้านบ่น้อยฮะ ก็พากันย้ายขึ้นมาพี่เพราะว่าน้ำท่วมสูงแห้งเนาะ ก็มานอนแถวนี้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่นี่ นี่ดิ เป็นปราสาทเก่า ไปเดี๋ยวเราจะขึ้นพุ่นอะขึ้นไปจ่ายถึง ไป เบิ่งว่า สิมีอีกอยู่บ่เนาะ ก็จังได้ยินเสียงคนมาแล้ว ได้ยินเสียงคนนะพี่น้อง เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็ หกโมงนะ เห็นบ่ นี่แหละที่เคยขึ้นมา เคยเข้ามานี่เขาขึ้นไปพูด ไปจ่ายถึง
อ่านที่หูจ้ะ
เออ แผ่นขุ่นๆอยู่ เฮ็ดอิหยังนั่น
เฮ็ดดินค่ะเฮ็ดดิน
เฮ็ดเฮ็ดดินนี่แหละเนาะ แซ่บได้เฮ็ดแซ่บกว่าเห็ดข่าเห็ดข่ามันหึ่นเห็ดตัวนี้บ่หึ่น มามา พี่น้อง ทางนี้เป็นป่าเห็ดเพาะได้พี่น้อง เห็ดเพาะเคยออกตลอดเนาะแถวนั้นแต่ข้าว บ่าวนายขึ้นมา แถวนี้มันสิมี กกอิหยังเขาเอิ้นกกจิกกก ตะแวงนี่แหละ อันนี้มาพอทีมงานนี่พี่น้อง
เฮ็ดยัง
เอ้า เห็ดปวกไอ้เด้อ ใส่
เฮ็ดปวกไอ้เด้อ
แม่เฮ็ดหยังมึง โอ้ยเฮ็ดปวก
โอ้ยนี่คือกันนี่นี่
มีเทศปวก
เฮ็ดปวกเด้อเด้อ
อู้งามอีดิ
อะไรงาไอ้ดิเฮ็ดปวกเนาะ
หาอยู่ใช่นะ
ป้า
หุ้ยอยู่เทิงหูขวัญเอาอยู่สองคนเจ้าไผ
แม่นบ่ขวดเอาเห็ดปวกบ่
มันคือไปอันนั้นเออนะ
มันคือบ่ไปขวดน้ำเรา
ใครจะกะอะไรนี่
อันเล่
บักติ้วบอกว่าพาไปนี่เขาอยู่ไส
แล้วนั่งบ่ปากว่า นั่งบ่ปากว่าตี
ก็บ่
นี่ใช่มันทงถึง
ใส่
โอ้บายมันใหญ่ยังพอดีเลย
ใส่ฮะ
บ่มันอันนี้
โอ
พี่อยู่เทิงพี่
้ นี่ดิ ก็พอดีเห็นเลยซั่น
พอดีว่ะ
เออ
คือมันจูมบ่
อืม
แห้ง
เอาเอาจังซี่แหละ
แค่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 
เออนั่นดิเอาจิมือจิมือจิมือเบิ่งดูระวังมีดหัก เอาผ้าไปยัง มีดบ่ได้เรื่องนะจิมัน
เออ
เออพอดีพอดีพอดีมีขาวๆสิ
อืม หันออกบ่หลายเนาะ
ยังจะ
จักหรอก
เขาเอาแล้วหน่อย
นี่น้ำ
ห้อยข้าวจี่บ่
อืมเดือดมาบึงเต็มอยู่ เขาเขาเลย
เออน่าน่าจะเขาเอา
เอากลางคืน
เอาเอากัน
เอากลางคืนเนาะเขาบ่เห็นเนาะ
โอ้ดินถมมันอยู่ในโพดเฮ้ย
เออ
ตายเฮ็ดปวกเกิดจะได้สิ
เอาเบิ้งให้หน่อย
เกิดดีๆว่าได้เนาะ
เอ็นอันมันมีกลาง
เออนี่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 พี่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 
โอ้หักแน่นี่
ยา
เออหูในกลางสิ
หักหัก เอา
บ่เชื่อข่อยอยู่
ใช่ฮะเออ
เอาเสียมาขุดเอา
หักมา
เอาเสียมมาขุดเอาใช้เสียม
เสียมใส่เฮ้ย
โอ
เอ้ยอุ้ย้อุ้ยขอยเขี่ยออก
บ่
ใช้เสียม
เอาผ้าอันนี้ก็ได้นี่นี่ดิตัวนี้ก็มี
เสียมใส่เฮ้ยเสียมใส่เฮ้ยไอ้
ตัวนี้ก็มี
อู้
เจ้า
บ่ได้เอามาเอา เพิ่นเอาไปเนาะ
พวกสู้หัน
เฮา
ไผ
เออ
ไม่ได้
สิได้เอาไป
เออ
ถือ
เออ
เอามาไปใช้เหรอ
นี่ นี่นี่เอาอีกคนนึง เอาถือ
ชูไปรถเดี๋ยวบ่ทันได้เอาไป
บ่ทันไป
บ่หาอยู่ผุนบ่อน
แสดงว่าอยู่บนเฮ็ดอะไร
โอ้อย่าอยู่รถอยู่รถอยู่รถ
บ่อนไหน
อยู่รถอันหนึ่ง
เออหักว่ะ
อยู่นั่นได้ติ๋ว
บ่เนาะเอาเฮ็ดพุ่นเด้ บ่เฮาเฮ็ดหยังวะเฮาเอิ้นเฮ็ดหยังอะ
นาเสา
เชิญให้ครูเกิดฮะ
โอ้คันดอกจังสิงามอยู่เลย
บอลกูเอาให้มึงถือแค่ จื้อบ่
ผู้ดี
บอลนั่นแหละอะไรหามึง
จุ่มๆ
บ่เฮาเอาเฮ็ดอะไร
เถามึงถือมึงถือ
เสียมสองดวงกูยันกูเอา
เอาถือบ
ไปรถดวงห่นึ่งไปแล้ว
ข่อยถืออยู่ข่อยจื้ออยู่
เสียมดาบเด็กเนาะ
ดวงหนึงน้ำเฮาน้ำเฮาหลามเล็ก
เออ
พี่น้องเอาให้บักแค้น
อืม
อืม
ตอนนั้นฮะ
อยู่บนไหนเนี่ย
งามงาม
บอลให้บักแค้นถือกระตาจื้อบักแค้น
สัน
ในวันนี้
เอามาเบิ่งเบิ่งบาทนี้พี่น้องไอ้ลงมาได้เนาะ สิพาพี่น้องมาเบิ่งผลผลงาน พวกเฮามา หาเห็ดมื้อนี้เนาะมีแต่ใบดุน นี่พี่น้องตัวนี้แม่น กระตาเห็ดน้องอาม พวกน้องอันเนาะ ทีมงานน้องอัน แบ่งกันทีมงานน้องอันไป จะคนสี่บ่สามเนาะ
คนละสาม
ตามจะได้อีเอแบบ
อืม เขาไปสองเลยนี่
เอ
เขามาเห็ดปวกเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ ทางนี้สิมาเห็ดร่วมนี่เนาะ <laughs> ร่วมมิตรวะเนี่ย
โอ้ประมาท
เออประมาณ
ว่า
ขิงขิง
จะมุ่งเลยวะ ให้พี่น้องเบิ่งมุ่งก่อนเนาะ ไปมากันจะไป โอ้ เจ็ดโมงสามสองนาที มาแต่สามโมง <laughs> สี่โมงเช้าเลยพี่น้อง แต่เจ็ดโมงเลยเนาะ โอ้มันเติบอยู่เนาะ มาพี่น้อง อันข้างหน้าก็แม่นบ้านว่าน้อยเองเนาะ เห็นบ่ อู้นหันก็จะเป็นหลังคา หัวแจกนะหัวแจกบ้านบ้านว่าน้อย ท่านก็แม่นเบิดเนี่ย เนี่ยเห็นเฉยเนาะพี่น้องเพราะว่าอยู่นี่มันสูง บรรยากาศดีขนาดพุ้น เสียงคนเข้าป่าก็หลายคักพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ คนเข้าป่าหลายเห็ดมันย้านมันถึงบ่ออก
โอ้โห
เห็ด
มีแต่ดอกใหญ่
บัดเขาจะผูกเขาจะหาเป็นเนาะ
เห็นรถมาสู้อยู่กูก็ว่าสิบ่เห็นแหน่บัดขึ้นไปผัด
หาเป็นนะ
จะเรียกอะไรขึ้น
เห็นขาวผูดอยู่ ว่า
แม่นบ่ขึ้นไปเทิงเทิงพู้นบ่
บ่หนาอยู่ต่ำๆอยู่หมองกองค้อนแถวนี้
บ่นานี่ นี่เลยนี่
อยู่แถวนี้บ่
ลงมาหา
เออ กูเห็นรถอยู่
บ่ได้หาบาดนี้กูก็บ่หา
กูว่าโอ๊ยเด็กหน่อยซุมนี่เขาบ่เห็นบ่หรือบ่เขา
เจ้าจะหาเอาแต่ในนี่บ่หรือว่าขึ้นไปเทิงอีก
ของอะไร
อยู่นี่หมู่หนึงอยู่เทิงหมู่หนึง
ลูกว่าชี้ให้แน่นี่ซื้อเอาหา
นี่หมู่หนึ่งอยู่เทิงหมู่หนึ่งนะ
นี่
หาอะไรนี่
กูได้ฮอดนี้กูหา
เอ้หาอยู่
บักนอกแล้วก็บักวิ่งกับกูกับป้ากูกับตา เรียกมานะกูก็มา โอ้มึงแต่ว่าท่านจ้างคนมันออกท่านจ้า
แล้วไปทางหมู่ไปแล้วเขาก็ไปเจอกันกับเราแต่ว่าเราเอา
จ้างคนตัวเขาเลี้ยงกูไปดูเขาเคยหานะ
แต่ประเด็นนั้นยังไปหมองเราเคยเอาอะไรจังนะ
แต่ว่าผมไม่เอาอย่างนี้
เออมันเคยออกทุกปีหมองมันเคยออกมันก็ออกทุกปี
เออโอ้ดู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 
ตลอดตลอด
ไป แปดดอกก็มาเอากัน ว่ากูหา ตอนมาหอดว่าบ่เห็นกัน พ่อว่า
อ๋อ แล้วเพื่อนไป
เออว่าได้ทุกคน เออ เนาะกูหาพวกบอก
ได้
มันเฮ็ดบัวบอกเฮ็ดของโอ้ยตาย
โอ้โอ้รู้มาตัวแม่ครับ มาจออยู่ว่า
ยังแค่
ตามกับ
ก็หา มาเฮ้ยเป็นหยังเฮ้ยมาหนึ่ง
นะพี่น้อง
งาม
เอาไว้ใส่แกงหน่อยแห้งแสบได้เฮ็ดไข่
ดอกจูมบาน
กูว่านี่
ไปก็ได้เนาะ
กูบ่ตอบกู
บ้านเฮาหั่นพ่ออยากว่าได้คู่คนพ่อได้
มึงเศร้าดีบา
ได้
ดอกจูมบาน
พอได้แกง
อีแว่นมันไป
บางคนก็ได้บักได้หลายบางคนก็ได้เป็นสอบก็มี
ตุย
ตอนนี้เฮามาหอดเพื่อนนะพี่น้องสองเก็บ
ข้าม พ่อของ
บ่นี่เฮ็ดอันนี้นี่มัน
เห็ดรวมที่พวกเฮาไปหาได้
น่าจะเป็นไข่
รวมทั้งหมด
ขึ้นไปใจยันกระดง
เห็ดคาเห็ด
เฮ็ดยาก
คาเห็ดดิน
เฮ็ดยากตัวนี้
ไปเขาเนี้เขาสิแกง
อีแกงหมูบ่สิ
อืม
ตัวนี้กะตัวนี้ ดอกง่ายดี ดอกง่ายยังสิกับไข่แน่
แกงกินซุ่มกัน
อยู่ที่อันไหนสวนเป็นแผ่นอยู่ห่ะ